ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปรับมาโครใน BlueStacks นะครับ ให้ยิงไวๆนะครับ snipe นะ ก็อย่างแรกเรามาตรงนี้กันนะครับ ตรงควบคุมนะครับ ปรับไอ้สองอันนี้ให้มันมองเห็นกันนะครับ คือว่าเปิดสับปืนด่วนนะครับ ตรงไหนวะ สับปืนด่วนอยู่ไหนเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ reload ด่วนอันนี้ไม่ใช่ อ๋อ เปลี่ยนอาวุธด่วนนี่นะครับ ตรงนี้เปิดไว้นะครับ เดี๋ยวใครจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะ ไอ้เลขหนึ่งตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ดูทุยดูกี่แกะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนึง โอเค มานะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เออเรามาที่ตรงคำว่าสคริปต์นะครับ เพิ่มออกมานะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาปุ่มอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ ไอสมมติว่าเราจะเอาปุ่มลูกกิ้งนะครับ อันนี้ลูกกิ้งนะ เนี่ยเลื่อนขึ้นก็เป็นอันนี้นะครับ เลื่อนลงก็ตัวนี้นะครับ หรือจะใช้ข้างเมาส์ก็ได้นะครับ แบบข้างเมาส์นี่นะครับ ก็นั่นแหละ ผมจะเอาเป็นลูกกิ้งเลื่อนลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขียนไปว่า T A เอ้ย เดี๋ยว T A P นะครับ แท็บนะครับ แล้วก็เว้นหนึ่งทีนะครับ กดตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายนะครับหนึ่งที แล้วก็คลิกขวาอีกหนึ่งทีนะครับ เชิญขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ เออมันเขียนว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะ ลืมว่ะ โอเค มาต่อนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เขียนไปว่า นี่นะครับ ตามนี้เลย ผมก็จำไม่ได้หรอก ก็ช่างมันเถอะ ก็เขียนตามนี้นะครับ แล้วก็ delay เท่าไหร่วะยี่สิบห้านะครับ แล้วก็เว้นว่างอีกหนึ่งทีนะครับ ก็เขียนว่าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ปุ่มแรกใช่ไหม อันนี้คือปุ่มที่สองนะครับ ก็คือปุ่ม reload นี่นะครับ ตรงนี้นะ กดเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวา หรือว่าจะเอาตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมแนะนำตรงนี้ดีกว่า ยิงง่ายกว่า แล้วก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ ลบหนึ่งร้อยนะครับ เอ้ยหนึ่งพันดิ นี่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปยิงดูแป๊บนึงปิดไว้กันโอเคลงโซนไปสไนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนเลื่อนดูมันจะได้นะครับ นะครับ มันจะยิงให้ เราต้องปรับเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าเป็น reload ด่วนนะ ถุย reload ด่วนนะครับ ก็นี่นะครับ มันก็จะยิงให้นะ ถ้าเราเลื่อนเลื่อนลงนะ นี่นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบ cancel animation นะครับ ก็อีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวพาไปดู ถ้าอยากได้ cancel animation นะครับ ก็เพิ่มตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็เขียนไปว่า ไม่สิ เรามากดตรงนี้นะครับ เนี่ย กดตรงนี้นะ คลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาหนึ่งที แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ลบหนึ่งพันนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มานะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูนะแบบ cancel นะ มันจะเดินยิงนะครับ นี่ดูดูมันจะเดินทวิกเอาใหม่ เราจะเดินยิงนะครับ นี่นะครับดูนะ เห็นไหมมันจะแบบ มันจะไม่ขยับนะครับ ตัวเรามันจะไม่ขยับนะ มันจะเหมือนดูเหมือนไวกว่านะ ถ้าเอาไปทำคลิปนะ กระโดดยิงก็ได้นะ มันจะแบบเหมือนกระต่ายอะทุกคน <laughs> ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันดูนะ เนี่ย เห็นปะ จากจากปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนาะแป๊บนึงนะครับ โอเคนี่นะครับ จากปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หรือว่าเดินยิงนะ นี่นะครับ แต่ถ้า cancel มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มีแค่นี้แหละครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรละ